ตามสุริยคติเราอธิษฐานก่อนผู้เป็นเจ้าภาพหลัก พัตรสบางที่เขาเรียกเท้าพัตรส ถ้าปักตรงนี้ครับเสียบตรงนี้จับมือกันปักได้ครับ ตรงขอบตรงนี้มัน ทิศเหนือคือทิศท้าวกุเวร เจ้าพญาวิรูปักขาอันเจ้ากูอยู่รักษาติสะหนวันตกอันเจ้ากูเป็นเจ้าเป็นใหญ่ กว่าหมู่นาคตั้งหลายอันเจ้ากู มีลูกว่าได้101 ตนและดูกราเต้ากูเวลาอันเจ้ากูอยู่รักษาติสะหนเหนือ เจ้าตั้งสองเป็นเจ้าเกาเงามูลศรัทธาจังไปไหนไม่มีท่านพระครูสถิตวรพินิจนะเจ้าอาวาสวัดตาสีเจ้าคณะตำบลบันดงพร้อมครับโดยสมณะศรัทธาประธานมูลศรัทธาทั้งหลายจึงได้ปากันตกแต่งน้อมนำมายังมัตุบุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้เพิงลำเตียนพร้อมครับโดยอามิสปุจาจะขออังการาธนาเตจะนาบุญและเตจะคุณแห่งเทวดาคณะเจ้าทั้งหลายโดยอากาโดยอัญจาในการะวันนี้ก็เป็นวันดีที่ถีอันวิเศษ เหตุว่าเจ้ามุลศรัทธาไม่มีเจ้ากองเงามุลศรัทธาคุณจิตรินพร้อมครับโดยคุณเอ็มปวีนี่จักใดสมโพธิสักการะปูจายังสารูปเจ้าปิมปานเป็นพระประธานในอุโบสถพระวิหารและจักได้ปูจาเทวดาอารักษ์จักได้โอกาสบวงสรวงเปิดยาง ที่ต่างงานแดนหนึ่งก็ดีและจังได้บวงสรวงสักการะเป็นถวายเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจาบัดนี้นาขอเทวดาคณะเจ้าทั้งหลายในแสนโกฏโลกธาตุจักรวาลปัตตานุโมทนาแก่เจ้ากเงามุลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายแล้วขออังการาธนาเตจะคุณเจ้ากูทั้งหลายจงมาปกปักรักษามูลศรัทธา เจ้าข้าทั้งหลายตั้งไปในและไปนอกอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้ไหมอย่าได้หนาวอย่ามีเตียงแต่ดีลีจิมเดเตอ กาสาปุริมันจาติสังราชาตตระโถกันทปนางอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสภาโวอินทมนามราชาเวโรหโกนตาปสาสติ กุมพันธนางอธิปติมยสสิโนโมทมนาอาภิกามุงสามิติงวะนางธรณีสรีกุตังอารักขาอวสานังอนุโมทันตุ
เนี่ยจับได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาไล่ก่อนค่อยเลื่อนขึ้นครับเดี๋ยวไม่ต้องกดนะฝั่งนู้น จับประคองไว้ ไล่ขึ้นครับไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นเลย
เสร็จแล้วดูช่อต่อเลยครับ ปักเสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับ ของแม่ใบสี ปักที่ใบสีนะครับเนาะ ครับแล้วเดี๋ยวดูช่อด้านล่างได้เลย
ของแห่เลย
สักเคกาเมจารุเปคิริสิขระตะเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคเมตรุวนะคหเน อาราเมวัตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชารธารวิสเมยัคขคันธพนาคา ธรรมสวนากาโรอายัมพทันตา
ข้าแต่แม่ธรณีเจ้าผมยาวลากแอกนองแม่สถิตแห่งห้องในฝืนมนุษย์สาเมื่อนี้พวกผู้ขามาบอกกาวอนเชิญวลมเกินพ่อแม่ที่เฮ็ดน้ำข้องเข้า ย่าองค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาองค์นาคีนาคาพญานาคราชเจ้า ทุกหมู่เหล่านาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์นาคาที่นีทั้งเก้าพระองค์ขอราธนาบารมีมหาราชทั้งสี่ที่ปกปักรักษาทั้งสี่ทางสี่ทิศผู้มีฤทธิ์ทั้งสี่ทิศสี่ทาง เมตระกูลวิรูปักษ์ตระกูลเอราปัฏฐะตระกูลสัพยาปุตตะตระกูลกันหาโคตมะ จงเสด็จขึ้นมาจากเมืองบาดาล เพื่อมาค้ำชูพระพุทธศาสนาที่วัดท่าสี แห่งนี้ขอพระแม่ธรณีจงเปิดประตูบาดาลเปิดทรัพย์นาคีนาคาเปิดประตูเมืองบาดาลให้เรานาคีนาคาพญานาคราชเจ้าทั้งหลายจงเสด็จขึ้นมาจากเมืองบาดาล เพื่อมาค้ำชูพุทธศาสนา เพื่อมาค้ำชูลูกหลาน สายยานสายธรรมสายมหาบารมีปูชานยาสูตโรมหายาสุตโรยังกุมารโรยาสา องค์เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมา องค์นาคีนาคาพญานาคราชเจ้าปู่ทวดย่าทวด บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108มหาบารมีเทพไสเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ทวดย่าทวดที่ทำยาเจ้าคุ้มครูคุ้มขาคุ้มวัดคุ้มว่า คุ้มครูว่าจากเมืองบาดาลเด้อ สาธุสาธุ
ขึ้นโบสถ์ครับ ขึ้นประตูหน้า
ความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยทุกเมื่อเงินทอง
เจ้าภาพหมอนผ้าห่ม เครื่องอาชา เราอาจจะทำพิธีสืบชะตานี่ก็อาจจะเป็น
สีของเฮาแล้วก็ปออาจารย์ เพิ่นว่าขอนิมนต์ท่านพระครูช่วยอู้ช่วยจ๋าสักเล็กสักน้อย ก็อู้ไปตามอำเภอหรือว่าเป็นรองอำเภอนะมีแววได้เป็นแล้วเสร็จก็ต้องไป ประชุม เพิ่นก็จะชี้แนะแนว จะเป็นเจ้าอาวาส ก็หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ต้องได้ก็มาบริจาคตามที่จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าคณะศรัทธาคณะกรรมการจดเอาลายหมายเอาชื่อ
อากาธิเมตตาอิทาธิเมตตาเทวาธิเมตตาพรหมาธิเมตตายมราชาธิเมตตาเวสุปันโนธิเมตตาจตุโลกตามหา เมตตามหากัสสปะทิเมตตามหาโมคคัลลานะทิเมตตามหาสารีปุตตะทิเมตตาธรณีสารีปุต นาติเมตตาอันดาติโตวะโจระโตวะมนุสสโตวะอมนุสสโตวะอาคิโตวะอุทกะโตวะปิศาจโตวะ
โลกะโต
วะกันตกะโตวะนาคตโตวะจนะปะทะโรคะโตวะอสัทธัมมโตวะอสัวจัตตาติอาสมิวะโตวะโจระโตวะมนุสสโตวะอมนุสสโตวะอาคิโตวะอุยามาราสานินานาปยโตวะนานาโรคะโตวะนานาอุปัตตวะโตวะอารักขังคันหันโตวะ
โตวะ
โจระโตวะมนุสสโตวะจมานาโภสกุณัสสะโภปะปะกะโหตุสุปินังอากตาพุทธานุภาเวนะวินาสมิตุกัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณัยตุ
ปะทาสัพพะทุกขาวินาศสันตุสัพพะทาสัพพะทาสัพพะพยาวินาศสันตุสัพพะเคราะห์เสนียดจันไร บ่ว่าเคราะห์ปีและเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปานนางเพิ่งมาต้องก็ดีเคราะห์คอยหน้าและคอยหลัง อุบัติเหตุเพศภัยอันใดอันหนึ่งก็ดีเคราะห์ได้เบียดตกยังออกก็ดีเคราะห์เป็นพลอยเป็นความก็ดีเคราะห์นานาสัพพะเคราะห์บ่ว่าราชภัยโจรภัยมนุษยภัยอัคคีภัยก็ดีรวมแล้วได้108,900ประการเคราะห์ก็ขอให้เขียนง่ายค่ายออกจากเจ้าหมู่ราชศรัทธาให้เขียน
ใจดีปูจาคุณพระพุทธ ใจบริสุทธิ์ปูจาคุณพระธรรม ใจชื่นใจบานปูจาคุณพระสงฆ์
ผมเขียน ไป ผมเขียนกันเนอะ ปักเขียน
ยาสัมมาทุกขาวินาศายาปริตยาวินาศายาปริตังโทธามังคลังหิวติ
สังโฆเตอัตตวิสัจจตวาทสัจจสหัสเกปัจจสัตตสหัสสานินามาสัจจจตุหิสเทสเตตัสสะตสหัสสานินามานิเตระสาหันเตสนามาจสังฆจาหตเรนะนามานิหานามาคาลานุภาเวนะ สัพเพโมอาปะโตยะตังนิสุเอตังมาคาลานุทายะเตนะสัจเจนะสหมิสัจจกิริยามานุตตะระวะชิตวะธรรมะปะนาทิวะ
ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัย ไทยทาน กับทั้งของบริวาร ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งจตุปัจจัย ไทยทาน เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เรียนเชิญคุณกิตรินพร้อมกับคุณเอกวี ได้ประเคนถวายพุทธเรียนเชิญครับ สาธุพร้อมกันเด้อสาธุสาธุสาธุ และผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าสีได้ประเคนปัจจัยถวายพระสงฆ์ประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ
โทมันธัมโมมันสังโฆมันพุทโธรักพุทโธรักษาธัมโมรักษาสังโฆรักษาพุทโธพุทธัง ปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปเมวะสมิจจันตุสพเพปุเรตุสังกปาจันโท ปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต นันทิวัตโนเอวังทวังวิชโยโหติชยันสุชยมัง อปราชิตปังลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภา สุโหติตังสุขันโนสุมโหโตจะสุเยตังปัมมาจา
นะโมธัมมังนัมสสามิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ครับผมสำหรับ พิธีสืบโหราจาตาถวายทานเป็นตีบรบลเรียบร้อยสี